ปิดท้ายกันที่พลอากาศเอกตรีพล อ่องไพฑูรย์ รองประธานอนุกรรมการ คณะอนุกรรมการการบริหารสนามกอล์ฟกองทัพอากาศดอนเมือง พร้อมด้วยคุณวุฒิพงษ์หวังสันติธรรม ผู้อำนวยการบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เข้าร่วมในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมกอล์ฟเยาวชนภาคฤดูร้อน ช้างกองทัพอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกันที่สนามกอล์ฟธูปะเตมีย์กองทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ เกิดขึ้นเพื่อให้น้องๆเยาวชนได้พัฒนาศักยภาพด้านกีฬากอล์ฟให้มากยิ่งขึ้น ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ที่สำคัญไม่กระทบต่อการเรียนค่ะ ซึ่งการอบรมนี้เปิดรับสมัครน้องๆเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปีที่สนใจกีฬากอล์ฟได้เข้ามาเรียนรู้ ปูพื้นฐานพัฒนาทักษะกีฬากอล์ฟอย่างถูกวิธีพร้อมกันนี้ผู้จัดได้มีการมอบทุนพัฒนาฝีมือจำนวน ยี่สิบ ทุนให้กับน้องๆนำไปใช้ฝึกฝนพัฒนาต่อเนื่องด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้องๆในรุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ถ้าคนไหนโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม ได้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาทักษะกอล์ฟ ช้าง ไทยแลนด์ จูเนียร์ กอล์ฟคลินิก จำนวน สอง คน ก็คือนักกีฬาชาย หนึ่ง คน และหญิงอีก หนึ่ง คน จะเริ่มอบรมพร้อมกันในช่วงปลายปีนี้ค่ะ